พาเด็กๆมาชมบรรยากาศสวยๆงามๆมาชมดอกไม้ดอกหญ้าจ้าสีขาวแห่งท้องทุ่งนี่สั่นไหวพลิ้วไหว
แม่น้องสิหมุนเด้อ
อ่ะวิ่งมา เออมันต้องหมุนพ่อมาจอย มันต้องหมุนด้วย เฮ้ยจังใดมันต้องหมุนเออให้มันอันพลิ้วๆเห็นบ่พุ่นน่ะเบิ่งลมตีอันลมพัดมาตีต้นไม้จ้าพุ่นน่ะเบิ่งจะฟ้าวแม่บ่ทันได้นี่
เอา
เดี๋ยวเขาถ่ายคลิปอยู่ <laughs> วิวงามๆมึงนี่มันเป็นดอกหญ้าบ่ดอกหญ้าสีขาวแล้วมันหลายอันแล้วมันงามจ้า ไปเล่นดอกหญ้าผลวัตยาขั้นมันขั้นมาบุนี่ <laughs> อย่ามาบังกล้องแม่แน่เจเจ
ไม่ได้ลูก
มันสิขั้นดอกอย่าไปนี่กัน
ตัวเราจะกลับบ้านปวดฉี่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวยังไม่หมุนเลยให้น้องหมุนก่อนเออเดี๋ยวอย่าฝ่าหมุนมันสิเมียอุ้ยมันสิเมียก่อนพุ่นน่ะฟ้าฮ้อนครับผมฝนตกทางอุดรเบิ่งจังสิเบิ่งล่ายนี้มันสิขาวงาม <laughs> มาพากันแล่นเล่นสนุกสนาน เดี๋ยวดอกมันจะหมดก่อนค่ะดอกมันปลิวไปเบิ่งเพิ่นไถนาสันเด้ก็เลยเอาบรรยากาศดอกไม้ดอกไม้ <laughs> ลุกขึ้น
ขุดนี่ไหม
ฮะ
เรียกขึ้นเสียงเรามาเนี่ยแต่เราไปเบิ่งไหม
เออ
เอ็นี่ไหมไม่ลงมาลงนู่นนี่
ไปเดิน
เอากระบะน้ำ
นู่นไปถ่ายตรงนู้นนะ
กระบะน้ำแม่
บ่เอาดอกจะเอาไปยัง
ไม่เอากระบะ
บ่เอาเออเบิ่งผีเบิ่งผีวิวผีเบิ่งดอกหญ้ามันเป็นดอกหญ้า
เอากระบะเถอะแม่ไม่น่ารักจะตายบ้องไฟหลาน
มันไม่น่ารักหรอกอุ้ยเห็ดมีเห็ดด้วยทุกคน
ไหน
เห็ดอะไรไม่รู้นี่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 เห็ดอะไรอ่ะเห็ดเห็ดเปียบ่เห็ดอีหยังเห็ดดอกหญ้าบ่
นี่ไหม
หลายอยู่เด้
ตุ๊บตุ๊บมัน
อย่ามันเบียอย่าไปจับมันอย่าไปจับมันบ่แม่น
มันจะแบบเป็นสีขาวล่ะ
มันดอกแก่แล้ว
ดอกแป้กับบ้านน้ำ
ดอกไม้สั้นไว้ตึงไว้ กับบรรยากาศยามเย็นยามแลงหั้นนะจ้ะ จักสิเอาวิวใดมาให้เบิ่งเนาะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนากะมีแต่วิวท่งไฮ่ท่งนาจ้ะ มานำเสนอ บรรยากาศสวยๆ ดอกหญ้าในป่าปูนหมดแล้ว